สวัสดีค่ะ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วค่ะ กรี๊ดสนั่น ณเดชน์ คูกิมิยะ ขอญาญ่า อุรัสยาแต่งงานสายฟ้าแลบ แห่ยินดีกันทั้งวงการ เรียกได้ว่าทำเอากรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมือง หลังซูเปอร์สตาร์คนดัง ณเดชน์ คูกิมิยะ คุกเข่าขอแฟนสาวญาญ่า อุรัสยาแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจมานานกว่า 11 ปี โดยทางด้านณเดชน์ คูกิมิยะก็ได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า We decided on forever ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย You are my soul, my love, my tear, my air, and thank you for saying yes. Well, actually I said yes, screams and then yes, hey hey to the moon and back baby. ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า เราตัดสินใจเลือกตลอดไป ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงเหล่านี้อยู่ในชีวิต คุณคือจิตวิญญาณของฉัน เสียงหัวเราะของฉัน น้ำตาของฉัน อากาศของฉัน และขอบคุณที่พูดว่าใช่ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิงข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ